สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suryaputra เรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นรวมเกร็ดน่าสนใจและก็ Easter egg ของหนังเรื่องบุพเพสันนิวาส2นะฮะเรียกได้ว่ามาแรงมากคือแค่6วันเนี่ยก็เกิน200ล้านบาทไปแล้วจากเดิมที่หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยละครเนี่ยก็ซาไปนานมากแล้วนะแล้วแบบนี้เนี่ยจะมีคนดูหรือเปล่านะแต่แค่ Day one เนี่ยคนก็ดูเต็มโรงไปแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยผมก็จะมารวบรวมสิ่งที่น่าสนใจรวมถึงอธิบายเนื้อเรื่องที่หลายคนเนี่ยยังคาใจอยู่ในโรงหนังนะฮะและก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่ spoil เต็มเรื่องนะครับแต่ก็มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ด้วยดังนั้นเนี่ยใครที่อยากหลบ spoil ก็สามารถผ่านคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับเอาละครับสิ่งที่น่าสนใจของภาพยนตร์เนี่ยก็มีดังนี้ครับเรื่องที่1เนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นในสมัยรัชกาลที่3โดยได้หยิบยกเรื่องราวช่วงที่นายห้างหันแตรหรือว่าโรเบิร์ตฮันเตอร์เป็นพ่อค้าอังกฤษเชื้อสายสกอตแลนด์ที่มีกองทัพอังกฤษหนุนหลังอยู่นะฮะโดยเขาคนนี้เนี่ยก็ได้นำเรือรบเอ็กเพรสมาเสนอขายให้กับสยามในช่วงที่มีความขัดแย้งกับโคชินไชน่าซึ่งอยู่ในแถบเวียดนามตอนใต้แต่เนื่องจากว่าเรือรบเนี่ยมาช้าเกินไปแล้วก็มีสภาพเก่าผุพังนะฮะแถมนายฮันเตอร์เนี่ยก็ยังขอขึ้นราคาด้วยทำให้เจ้าพนักงานสยามเห็นว่าแพงไปไม่ซื้อนายห้างหันแตรหรือว่าฮันเตอร์เนี่ยก็เลยขู่ว่าถ้าหากไม่ซื้อเรือหรือว่าปืนจากตนแล้วก็จะไปฟ้องกองทัพอังกฤษให้ยกเรือกำปั่นมาปิดอ่าวล้อมพระนครเอาไว้และก็จะขายเรือให้กับโคชินไชน่าศัตรูของสยามแทนครับแต่ว่าในหนังเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนเนื้อเรื่องเล็กน้อยให้เป็นลักษณะเหตุการณ์สมมติที่มีเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เป็นแรงบันดาลใจเท่านั้นเองครับเรื่องที่2การกลับชาติมาเกิดของเกศสุรังและขุนเดชในชาตินี้คือเบลล่าเนี่ยก็มาเป็นเกสรใช่ไหมส่วนโป๊บเนี่ยชื่อว่าพี่ภพและสังเกตว่าทั้งสองเนี่ยก็อยู่ในตระกูลขุนนางอีกครั้งนะฮะแต่มาคราวนี้เนี่ยคู่พระคู่นางก็ไม่ได้ย้อนเวลามานะครับคือชาติใหม่เนี่ยก็ reset ความทรงจำใหม่ทั้งคู่ส่วนคนที่มาจากอนาคตก็คือเมธัสที่รับบทโดยไอซ์ พาริสที่ใส่ชุดแสงอุษานะฮะแถม item ที่ใช้ย้อนเวลาเนี่ยก็เป็นปืนประจำหันตระกูลอีกด้วยนะครับ 3. เรื่องนี้เนี่ยเลือกใช้วัดประยุรวงศาวาสเป็น location ที่เป็นจุด warp ของเมธัสไปในอดีตนะฮะโดยวัดแห่งนี้เนี่ยก็สร้างในปี 2371 ครับโดยผู้สร้างก็คือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์หรือว่าดิศบุญนาคซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีตำแหน่งเป็นถึงเจ้าพระยาพระคลังว่าที่กรมท่าและสมุหพระกลาโหมอีกด้วยโดยเจ้าพระยาพระคลังเนี่ยก็ให้โรเบิร์ตฮันเตอร์เช่าที่ทำห้างสรรพสินค้าอีกด้วยโดยท่านเนี่ยก็ได้อุทิศสวนกาแฟเพื่อสร้างวัดประยุรวงศาวาสและทูลเกล้าถวายให้เป็นพระอารามหลวงในสมัยรัชกาลที่3นะฮะโดยวัดประยูรเนี่ยก็ใช้เวลาสร้างทั้งหมด8ปีด้วยกันส่วนรั้วแดงในวัดประยูรเนี่ยก็มาจากนายหันแต่คนนี้แหละที่นำเข้ามานะฮะนายคนนี้เนี่ยเคยเอาไปเสนอขายรัชกาลที่3ด้วยแต่พระองค์ท่านเห็นว่าแพงเกินไปนะเจ้าพระยาพระคลังจึงขอพระราชทานมานำล้อมรั้ววัดประยูรแทนครับประเด็นที่4สุริยุปราคาเต็มดวงซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญในการ trigger ให้ปืนของหันตระกูลเนี่ยย้อนเวลาได้แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วสุริยุปราคาเต็มดวงในปี 2564 นั้นเกิดในวันที่ 4 ธันวาคมแถมยังไม่ผ่านประเทศไทยด้วยข้อมูลของทางเน็กเทคบอกว่าพลาดเนี่ยไปผ่านแอนตาร์กติกาโน่นนะฮะส่วนสุริยุปราคาเต็มดวงในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยจริงๆต้องเกิดในวันที่ 18 สิงหาคมปีพุทธศักราช 2411 ซึ่งเป็นยุครัชกาลที่ 4 ไปแล้วครับโดยฝรั่งก็ยกย่องว่า King of Siam Eclipse นั่นเองครับประเด็นที่ 5 ก็คือเรื่องราวของนายหันแตรหรือว่าโรเบิร์ตฮันเตอร์คนนี้นะฮะเขาได้นำเข้าปืนมัสเกตภาษาไทยเนี่ยเรียกว่าปืนคาบศิลานั่นเองครับโดยขนมาจากอินเดียจำนวนถึง 1,000 กระบอกเลยทีเดียวรัชกาลที่3เนี่ยก็เลยโปรดและซื้อไว้และทาด้วยสีแดงก็ทำให้ปืนมัสเกตถูกเรียกว่าปืนรางแดงนั่นเองครับรัชกาลที่ 3 ก็เลยโปรดให้นายหันแตรคนนี้ได้มียศเป็นหลวงอาวุธวิเศษนับแต่นั้นครับจากนั้นโรเบิร์ตฮันเตอร์ก็ได้เช่าที่ของเจ้าพระยาพระคลังเอาไว้ทำห้างสรรพสินค้าพวกนำเข้าส่งออกจากต่างประเทศรวมไปถึงโกดังสินค้าชื่อว่า British Factory ก็ขายพวกสินค้ายุโรปบ้างผ้าฝรั่งผ้าแขกยาควีนินที่ใช้รักษาโรคมาลาเรียเป็นต้นโดยห้างแห่งนี้เนี่ยคนไทยเรียกว่าห้างหันแตรหรือว่าตึกหันแตรนับว่าเป็นห้างสรรพสินค้าต่างชาติแห่งแรกในประเทศไทยเลยทีเดียวครับเรื่องที่ 6 การกลับมาของคัมภีร์กฤษณกาลีก็เป็นมนต์ดำที่ใช้สาปแช่งคนไม่ดีให้มีอันเป็นไปโดยในเวอร์ชันละครเนี่ยขุนเดชกับบิดาได้ใช้ในพิธีสาปแช่งให้การะเกดตัวจริงเนี่ยตายไปลงนรกและคัมภีร์เล่มนี้เนี่ยก็ได้ถูกฝังในตอนท้ายละครครับพอมาในบุพเพ2เนี่ยมันก็ได้ถูกขุดขึ้นมาอีกครั้งโดยก่อนหน้านี้เนี่ยคุณรอมแพงผู้เขียนนิยายบอกว่ามนต์กฤษณกาลีเนี่ยเป็นมนต์ที่สมมุติขึ้นมาเท่านั้นไม่ได้มีอยู่จริงครับแต่ว่าฉบับหนังโรงเนี่ยผมได้ยินสุนทรภู่สวดว่าโอมมหากาลิเกยานามะคือฟังยังไงเนี่ยก็เป็นมนต์พระแม่กาลีชัดเจนมากนะฮะก็น่าจะเป็นการตีความของฉบับหนังเท่านั้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพระแม่กาลีก็เป็นเทวีแห่งการล้างแค้นด้วยเทียบเท่ากับเทวีเนเมซิสของกรีกนะฮะก็คือทำลายคนชั่วปราบสิ่งชั่วร้ายอยู่แล้วแต่ยังไงก็ตามมนต์นี้เนี่ยก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับกฤษณกาลีที่เป็นรูปหนึ่งของพระกฤษณะที่ได้จำแลงกายเป็นพระแม่กาลีแต่อย่างใดครับเรื่องที่ 7 บุคคลสำคัญคนที่ 2 ก็คือบาทหลวงปลกัวก็เป็นหมอสอนศาสนาคริสต์ที่ทำให้ชาวสยามในยุคนั้นได้เรียนรู้วิทยาการต่างๆจากตะวันตกที่ไม่เคยมีมาก่อนครับท่านได้นำวิทยาการทางการแพทย์สมัยใหม่เข้ามาเช่นการผ่าตัดช่วยชีวิตคนครั้งแรกในสยามโดยท่านเนี่ยได้พำนักที่โบสถ์อัสสัมชัญบางรักหลังจากที่ท่านศึกษาภาษาไทยจนชำนาญแล้วจึงเริ่มเผยแพร่ศาสนาคริสต์ให้กับคนไทยและชาวจีนและจากนั้นเนี่ยก็เลยย้ายไปที่วัดของนักบุญโยเซฟในพระนครศรีอยุธยาในภายหลังครับคือต้องชมฝ่าย costume นะฮะว่าแต่งได้เหมือนกับภาพถ่ายในอดีตเหมือนถอดแบบมาเป๊ะๆและก็ยังเป็นผู้มอบไดอารี่ของเกศสุรางให้กับเกสรด้วยคือเป็นอาจารย์ด้วยผู้จุดประกายทุกอย่างขึ้นมาด้วยนะครับประเด็นที่ 8 บุคคลสำคัญคนที่ 3 ก็คือสุนทรภู่กวีเอกแห่งรัตนโกสินทร์มีผลงานที่สำคัญเช่นพระอภัยมณีนิราศภูเขาทองกาบชัยสุริยาเป็นต้นโดยในหนังเนี่ยก็ได้ออกมาจากคุกและได้แต่งพระอภัยมณีไปแล้วนะฮะแต่ว่าบทของอาผู้เนี่ยกลายเป็นตัวห่าซะงั้นครับก็เลยมีกระแสในแง่ลบว่าเฮ้ยดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะโดยเฉพาะเรื่องการใช้มนต์กฤษณกาลีในการสาปแช่งแต่ที่แน่ๆสุนทรภู่เนี่ย MVP ของเรื่องนี้นะฮะ 9 บุคคลสำคัญคนที่ 4 ก็คือหมอบัตเล ที่คนไทยเรียกเพี้ยนเป็นปลัดเลนะฮะโดยท่านเนี่ยก็เป็นคนที่ทำให้เกิดการผ่าตัดครั้งแรกในเมืองไทยและวิธีเย็บแผลแบบฝรั่งรวมไปถึงการก่อตั้งหนังสือพิมพ์บางกอกเรคคอร์เดอร์ที่บันทึกเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ของสยามด้วยโดยหมอบรัดเล่ในเรื่องนี้เนี่ยก็มาเย็บแผลกับพี่ภพนะฮะคือผมเห็นเนี่ยโคตรหวาดเสียวเลยครับเรื่องที่10ก็คือแว่นกันแดดของเมธัสที่มอบไปกับภพเพื่อไปจีบเกสรแบบ take care กระแทกใจครับภพเนี่ยดูตื่นตาตื่นใจกับแว่นกันแดดมากนักประวัติศาสตร์เนี่ยสันนิษฐานว่าแว่นตาเนี่ยก็น่าจะมาจากการค้าขายกับต่างชาติเช่นพวกโปรตุเกสฮอลันดาในช่วงสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยาครับแต่ว่าก็มีแต่เพียงชนชั้นสูงเท่านั้นแหละที่มีเงินซื้อแว่นตานะฮะส่วนแว่นกันแดดชนิดแรกเนี่ยเกิดในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ครับเขาไว้ให้นักบินใส่เพื่อป้องกันแสงจ้าจากดวงอาทิตย์เรียกว่าแว่น aviator ในเวลาต่อมาเมื่อมีรูปถ่ายของนายพลดักลาสแม็กอาเธอร์สวมแว่นกันแดดเนี่ยก็ทำให้แว่นกันแดดเนี่ยเริ่ม mass ขึ้นจนทุกวันนี้ครับและรูปทรงแว่นกันแดดทุกวันนี้เนี่ยก็มีรูปทรงไม่เหมือนสมัยรัชกาลที่3แน่นอนครับส่วนแว่นกรองแสงดีๆเนี่ย Ophtus ได้เปิดตัวรุ่น Exalted Stainless Steel Series ซึ่งมีด้วยกัน5แบบด้วยกันนะครับมันจะช่วยลดอาการเมื่อยล้าปวดตาจากการดูหนังเล่นเกมได้นานขึ้นอย่างตัวนี้ที่ผมเลือกซื้อมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นคีรอฟครับแถมใส่คู่หูฟังเนี่ยก็ไม่รู้สึกปวดหูเลยครับและที่สำคัญทนทานมากบีบทับไม่หักตกไม่แตกจะเลือกแบบแว่นสายตาก็ได้นะครับในช่วงเปิดตัวจะมีส่วนลด300 บาทนะฮะและถ้าหากกรอก Code Suryaputra ที่ผมขึ้นหน้าจอนี้ก็รับส่วนลดไปอีก100 บาทเลยนะครับแถมยังมีได้ลุ้น PlayStation 5 อีกด้วยนะแต่รีบหน่อยนะครับเพราะหมดเขต31 สิงหาคมนี้ครับหากใครที่สนใจดูข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Ophtus ได้เลยนะครับเดี๋ยวไว้จะวางลิงก์ไว้ที่ปักหมุดกันแล้วกันนะครับ เรื่องที่ 11 ในภาคที่2เนี่ยถ้าดูดีๆแล้วบทของโป๊บกับเบลล่าเนี่ยสลับกันหมดเลยนะครับคือในละครภาคแรกเกศสุรางเนี่ยก็ต้องพยายามพิสูจน์รักใช่ไหมแต่ว่าพอมาชาติใหม่แล้วก็สลับบทบาทให้ฝ่ายชายเนี่ยง้อฝ่ายหญิงบ้างโดยเฉพาะฉากผายปอดคือภาคแรกเนี่ยเกศสุรางเป็นคนผายปอดให้ขุนเดชครับแต่พอมาภาคที่2แล้วกลับกลายเป็นฝ่ายภพที่ต้องมาผายปอดให้กับน้องเกสรแบบ mouth to mouth แทนบ้างไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวโดนเมธัสแย่งทำแทนนะฮะเรื่องที่ 12 ในชาติก่อนเกศสุรางในร่างการะเกดเนี่ยทำอาหารได้เองหลายอย่างมากรวมไปถึงเมนูสมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงน้ำปลาหวานชาบูหมูกระทะกุ้งเผากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ดีแต่ว่าพอเกิดมาในชาตินี้เนี่ยกลับทำเป็นแต่กล้วยบวชชีอย่างเดียวนะครับเพราะว่าชาติใหม่เนี่ยก็ลืมทุกอย่างหมดแล้วก็เป็นการแยกตัวตนของน้องเกสรให้ต่างจากเกศสุรางในชาติใหม่อย่างชัดเจนครับ 13 การปรากฏตัวของพี่กิ๊กสุวัจนีภาคนี้เนี่ยก็มารับบทเป็นคุณแม่ของภพจากที่เวอร์ชันละครเนี่ยเกศสุรางก็ทำท่าจิกปากเพื่อแกล้งพี่ผินพี่แย้มไปแล้วแต่พอหนังโรงเนี่ยพี่กิ๊กตัวจริงมาเลยนะฮะคือก่อนที่หนังฉายเนี่ยพี่กิ๊กสุวัจนีเนี่ยก็มีคลิปสอนท่าจิกปากเป็นสระอีในเพจ GDH ไปเรียบร้อยแล้วครับ 14 สำหรับตัวละครสมเด็จในกรมเนี่ยท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเป็นใครมาจากไหนนะฮะทั้งนี้เนี่ยผู้สร้างก็ได้เฉลยแล้วนะครับว่าเป็นตัวละครสมมุติขึ้นมาไม่มีอยู่จริงนะครับเพราะปกติแล้วนายห้างหันแตร ทำงานให้กับรัชกาลที่ 3 แถมยังได้ตำแหน่งหลวงอาวุธวิเศษด้วย ก็เป็นการ play safe เพื่อไม่ให้กระทบถึงเบื้องสูงนั่นเองครับ เรื่องที่ 15 ชนิดของปืนที่นายหันแตรนำเข้ามาเนี่ยเป็นปืนมัสเก็ตหรือว่าปืนคาบศิลา โดยนำเข้ามากับเรือรบเอ็กเพรสมีจำนวน 200 กระบอก แต่สยามต้องการเพียง 100 กระบอกเท่านั้น แถมเรือเนี่ยก็มาเทียบท่าช้าไปด้วย ในตอนที่ความขัดแย้งกับโคชินไชน่าเนี่ยซาไปแล้ว เจ้าพนักงานสยามเห็นว่าเฮ้ยแพงเกินไป แถมเรือที่เอาเข้ามาเนี่ยก็ยังผุและเก่าด้วย แต่นายหันแตรเนี่ยก็ยังหน้าด้านขอขึ้นราคาอีกด้วยนะครับ เรื่องที่ 16 ประเด็นนี้ผมว่าเจ๋งดีนะ ตรงคำถามของเกสรว่าคุณพี่รักฉันที่เป็นเกสรหรือเพียงเพราะเป็นคู่บุพเพสันนิวาสกันแน่นะ ถ้าเราสองคนไม่ใช่คู่บุพเพกันแล้วก็พี่ภพจะยังรักเกสรอยู่ไหม ซึ่งคำตอบก็คือภพเนี่ยรักเกสรจริงๆครับ หลังจากที่เขาได้พบกับน้องเกสรแล้วก็ไม่ฝันถึงการะเกดอีกเลยครับ ตรงกับหลักคำสอนของพุทธศาสนาที่ว่าควรใช้ชีวิตอย่างมีสติอยู่กับปัจจุบันต่างหากจะรู้อดีตและลึกชาติได้เนี่ยมันก็เท่านั้นแหละคือชาตินี้ก็คือชาตินี้นะฮะชาติก่อนจะเป็นยังไงเนี่ยก็อย่าไปยึดติดกับมันเลยครับ เรื่องที่ 17 ในตอนที่เมธัสพูดชื่อบางกอกเรคคอร์เดอร์ให้หมอบรัดเลย์ได้ยิน หมอก็เลยคิดว่าเฮ้ยชื่อเจ๋งดีเอามาตั้งชื่อซะเลยนะฮะอันนี้เนี่ยก็เป็นมุกเดียวกับเวอร์ชันละครด้วย ที่เกศสุรางเนี่ยไปตั้งชื่อขนมของมาริกิมาไม่ว่าจะเป็นทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะฮะรวมไปถึงตอนที่หยิบขนมมาแล้วร้อนเกินไป จนทำหล่นใส่น้ำชากลายเป็นว่าทองหยิบเนี่ยเกิดมาจากอุบัติเหตุของเกศสุรางนั่นเองครับอันนี้เนี่ยก็เป็นมุก time loop อีกแล้วครับประเด็นที่ 18 ถ้าหากลองสังเกตดูแล้ว ความฝันเนี่ยบางทีภาพเนี่ยก็จะฟุ้งๆแต่ว่าบางฉากเนี่ยฝันชัดแจ๋วมาก ความเห็นส่วนตัวผมนะ วิญญาณของตัวอดีตกับอนาคต น่าจะสามารถเชื่อมต่อซึ่งกันและกันก็เป็นได้นะครับ 19 การปรากฏตัวของพี่ผินพี่แย้มในชาตินี้ คราวนี้เนี่ยก็มาพายเรือรับจ้าง2คนแทนครับ และไม่ได้เป็นบ่าวของเกศสุรางแล้ว แต่ว่าฉากพายเรือเร่งความเร็วเนี่ยเหมือนกับในละครเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆเลยก็ว่าได้นะครับ เรื่องที่ 20 ในตอนสุดท้าย หลายคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเมธัสเนี่ยไม่ได้กลับบ้านซะงั้น เพราะว่าสุริยุปราคาเนี่ยก็ผ่านไปแล้ว ส่วนโรเบิร์ตฮันเตอร์เนี่ยก็ให้เมธัสดูแลกิจการต่อนะฮะ พอเมธัสเห็นกล่องใส่ปืนที่คนใช้ขนมาเนี่ยก็เลยเอะใจว่าเฮ้ยมันคล้ายกับของตระกูลเขาเลยนะ พอวางหมวกลงไปเนี่ยมันคืออันเดียวกับรูปถ่ายของต้นตระกูลตัวเองนะครับ จากนั้นก็เรียกคนใช้ว่าอาเฟย โดยตรงนี้เนี่ยเขาบอกใบ้ให้คนดูรู้ว่าเมธัสกลายมาเป็นบรรพบุรุษตัวเองนั่นคือหันตระกูล โดยพล็อตแบบนี้เนี่ยคล้ายกับทวิภพเลยนะฮะ แต่ผมว่าดูไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะ โดยบทของเมธัสก็น่าจะแทนที่คริสโตเฟอร์ฮาวีซึ่งเป็นคนที่โรเบิร์ตฮันเตอร์ให้ดูแลกิจการของเขาต่อไปครับ 21 การที่เกสรปฏิเสธจะอ่านไดอารี่ของตัวเองในชาติก่อน และเลือกจะบันทึกประวัติศาสตร์ในแบบของเธอเอง บาทหลวงปลกัวก็เลยเห็นด้วยและบอกว่าคุณพ่อเองก็จะบันทึกในแบบของเขาเหมือนกัน คือประวัติศาสตร์เนี่ยมันอยู่ที่มุมมองของผู้บันทึกไงครับ เพราะว่าตรงนี้ก็สรุปดีเหมือนกันนะครับ 22 Post End Credit ที่เป็นไฮไลท์ของเราเรื่องนี้นะครับ โดยคัมภีร์กฤษณกาลีเนี่ยสุนทรภู่เนี่ยก็ได้นำไปฝังอีกครั้ง เพื่อให้ไปเชื่อมกับละครเรื่องพรหมลิขิต โดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดในปี 2565 ก็มีการเรียกชื่อคุณพุทธานนางเอกของเรื่องพรหมลิขิตที่เป็นภาคต่อของละครเรื่องบุพเพสันนิวาสก็รับบทโดยเบลล่ารานีอีกครั้งนะครับก็ควบ2บทไปเลยทั้งพุทธานและการะเกดนะฮะส่วนโป๊มเนี่ยควบบทเลยทั้งพ่อทั้งลูกก็มีทั้งขุนเดชพ่อเรืองพ่อฤทธิ์โดยเรืองกับฤทธิ์เนี่ยก็เป็นรุ่นลูกแล้วนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นสเปคของนิยายที่คุณรอมแพงเขาล็อกเอาไว้แน่นอนว่าค่าตัวเนี่ยคูณหมดเลยนะครับโดยใน post end credit นั้นพุทธานก็ได้เจอกับคัมภีร์กฤษณกาลีที่มีคนขุดขึ้นมาในแปลงผักของเธอโดยพุทธานเนี่ยก็มีอาชีพขายของออนไลน์ครับส่วนพุทธานคนนี้เป็นใครแล้วเกี่ยวอะไรกับเกศสุรางอันนี้ผมขอไม่ spoil นิยายก็แล้วกันเนาะใครที่ใจร้อนเนี่ยก็ไปซื้อพรหมลิขิตฉบับนิยายอ่านก็แล้วกันนะครับสรุปหนังเนี่ยก็โปรโมทละครพรหมลิขิตต่อด้วยโดยพรหมลิขิตฉบับนิยายจะเป็นการปิดจักรวาลของบุพเพสันนิวาสอย่างสมบูรณ์ครับส่วนละครเนี่ยจะจบแบบปลายเปิดหรือว่าปลายปิดก็ต้องติดตามมาต่อไปครับเอาละครับสำหรับประเด็นสำคัญที่ผมเรียบเรียงมาทั้งหมดก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับและก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะฮะวันนี้เนี่ยผมก็มีแคมเปญส่วนลดพิเศษจากทาง Future Skill ก็เป็นเว็บไซต์รวมคอร์สออนไลน์ที่สอน skill แห่งโลกอนาคตเพียงเพื่อนๆกรอกโค้ดนี้ก็รับไปเลยครับส่วนลด 50% สำหรับคอร์สรายปีนะฮะเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ปักหมุดอีกทีก็แล้วกันนะครับโดยมีให้เลือกเป็นแบบบุฟเฟ่ต์แพ็กเกจเหมาในราคาเดียวเรียนได้ทุกคอร์สไม่จำกัดจำนวนครั้งแล้วจำนวนคอร์สเนี่ยก็มีมากมายร้อยกว่าคอร์สเลยทีเดียวนะฮะสามารถเรียนได้ไม่อั้น1ปีเต็มแถมเรียนจบเนี่ยก็มี certificate ได้ด้วยนะฮะและที่สำคัญเนี่ยคอร์สเรียนก็อัปเดตใหม่ทุกเดือนครับส่วนอีกแบบก็คือคอร์สแพ็กเกจเลือกเรียนคอร์สที่ถูกใจในราคาที่ถูกที่สุดทบทวนกี่ครั้งก็ได้เรียนได้ตลอดชีวิตไม่มีวันหมดอายุด้วยบอกได้เลยว่ามีคอร์สที่น่าสนใจมากนะฮะไม่ว่าจะเป็น online marketing การลงทุนหุ้นคริปโต NFT programming การวาดรูปแบบ digital painting graphic design สอนใช้โปรแกรมเช่น Adobe Photoshop Illustrator Procreate Premiere Pro หรือว่าทำเว็บไซต์ด้วย WordPress E-commerce SEO ปั้นเพจ Facebook ปั้น YouTube อะไรพวกนี้นะฮะใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถกรอกโค้ดเพื่อรับส่วนลด 50% แบบรายปีไปได้เลยนะครับเล่ามาถึงตรงนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับท่านผู้ชมสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดเห็นโพสต์ก่อนสำหรับแฟนเพจ Facebook เพื่อเห็นข้อความล่าสุดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ